มื้อนี้ฝนตกเด้อค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝนตกค่ะ
ครับ
โอ้ตกหมองใดตกแน่ค่ะท่านผู้ชม ตกตั้งเมื่อคืนพุ่นน่ะค่ะ
ครับ
อ้าวหนู หนูจ๋า
<laughs> หนาววะลูก
เอฟ ซี เพิ่นก็อยากเห็นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันพี่น้องเสียวตัวเลขเลื่อนไปข้างหลังเด้อค่ะ เลื่อนไปข้างหลังน้ำเชี่ยกะสิไทย ดุกดิกให้ เอฟ ซี เบิ่งเพิ่นอยากเห็นค่ะท่านผู้ชมหลายๆท่านเพิ่นมาลูกมา มามาหาแม่มาไปไปหาแม่ใหญ่บ้านมา
มาปะ
มาลูกมาแล้ว โอ้ยเป็นหยังน้อเขาก็บ่ค่อยอยาก ค่ะ อันเพิ่นนี่ก็มีแต่นอนค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
นายแพรรี่
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชี่ยสิมานำเสนอตัวเลขของพี่ต้อยและพี่ประกายค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ขอมาเนาะ
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นขอมาค่ะท่านผู้ชมเลขก็มีเขามีหลุดค่ะ ช่วงนี้พี่ต้อยเพิ่นหลุดเนาะ
เมียน
ค่ะพี่ต้อยว่า ถ้างวดนี้บ่เขาเบรกกันเด้อน้ำเชี่ยอยาก ไอ เอฟ ซี ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าเลขก็มีเขามีหลุดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะพี่ประกายเพิ่นก็ยังคล่องแซม ปกติเนาะ
เมียนยังเดินดีอยู่เลขเด่นเพิ่น
ค่ะ เดินดีค่ะเอาน้ำเชี่ยสิขึ้นไปตั้งเฮียนกันเพิ่นเปิดเพลง
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมอ้า มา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 ลุกขึ้นย่างได้ไหมหยังล่ะลุกขึ้นย่างเนี่ย ลุกขึ้นย่างเนี่ยโอ้ย เอาค่ะท่านผู้ชม มาหน้าบ้านกันเพิ่นเปิดเพลงค่ะ
ครับ
เช้านี้ฝนตกคือสิตกอ่า ทั่วถึงกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คือจะตกทั่วถึงกันค่ะเพราะว่าตกแต่เมื่อคืนพุ่นค่ะเดี๋ยวนี้ก็เป็นปล่อยๆเนาะ
ครับ
ค่ะ เอ่อ อัดคลิปแล้วน้ำเชี่ยก็จะเดินทางเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา ขอบคุณพี่ประกายและพี่ต้อยเด้อค่ะที่เพิ่นส่งแนวทางให้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ของพี่ประกายรอก่อนเด้อค่ะ
ครับ
เอ่อของพี่ประกายรอก่อนค่ะ
วันสองวันนี้ครับผม
แมนค่ะ เอ่อให้เพิ่นคัดคักๆกันค่ะท่านผู้ชมพี่พี่ประกายนี่ก็พลาดหน่อยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พี่น้องอย่าเผลออย่าพลาด อ่าใกล้ๆมือพอชลบุรีเสียมาย่ำโค้งสุดท้ายให้มือสุดท้ายนั่นเพิ่น เอ่อเจ็ดสามกับเจ็ดเก้าค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาแต่ว่าพอชลบุรีงวดนี้เพิ่นบ่มีสองเนี่ย
อืมบ่มี
ใครจะไปใครจะอยู่ค่ะ
ปัญหาเลยติ
ค่ะ ท่านผู้ชมเอามาเบิ่งตัวเลขกันเลยเท่าบาดนี้ ค่ะ
ครับ เห็นบ่
มืดบ่ค่ะท่านผู้ชมบ่มืดพอดีค่ะ เด่นพี่ประกายเจ็ดกับแปด เด่นพี่ต้อยสองกับแปดค่ะ ประกบคู่สองตัวบนล่างเจ็ดสอง เจ็ดแปด แปดสองและแปดแปดค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ชมสี่คู่เข้ากับเลขดังอยู่เด้
แม่น
ค่ะ เข้ากับเลขดังอยู่
แปดสองเลขดัง
เจ็ดสองกับกับเจ็ดแปดก็เลขดังเด้เถ่าสามคู่ดังหมด
อืม
เอาหลักแปดนี่ เอฟ ซี ว่าบ่ได้แล้วคันหลักแปดบ่ได้ก็เจ็ดสองคู่
เฮ้อ เจ็ดสองคู่เดียว
เจ็ดสองคู่เดียว ค่ะ เจ็ดสองมาในเด้อให้ เอฟ ซี ได้ถืกในพ่อสอเกิดน้ำเสียสองเจ็ดเนาะ
ครับ
คันเจ็ดสองมานี่สิได้อยู่ดีเนาะเฒ่า
ได้แล้ว
ลบไงลบ
ลบแต้มเดียว
แม่นพา เอฟ ซี ลบค่ะท่านผู้ชม แต่ว่างวดว่าหันนี่ดังก็ยังออกเนาะ
ครับเจ็ดเก้าดังออกอยู่
ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะสี่คู่ กลับด้วยบนล่างเด้อค่ะบนล่าง กลับด้วยขวัญใจ เอฟ ซี ที่ไม่เคยลืมเพิ่นขอทุกคลิปทุกงวด
ครับ ครับ
เพิ่นว่าบางทีมันบ่เข้าอ่า น้ำเชี่ยก็บ่ค่อยอยากลงให้แล้วก็อ่าพี่ต้อยจังซี่เพิ่นก็ อยากอาย เอฟ ซี จังซี่เนาะ
ครับผม
ค่ะเห็นใจ เอฟ ซี บ่อยากให้ เอฟ ซี เสียเงินเนาะ
แม่น
ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
แคปหน้าจอไว้ครับผม
ค่ะ
สี่หาง
สี่คู่ จะเดินทางแล้วค่ะท่านผู้ชม
ฟ้ายังเยอะๆเยอะๆอยู่
แดดออกจักหน่อยเลยที่เฒ่า
แต่ก็ลังมาสู่กัน
อันใดลูกอันใด อันใด เอ้าย่างมาแล้วบัดนี้
หนาว ผู้หนึ่งใส่เสียผู้หนึ่งบ่ใส่เสียผู้หนึ่ง
ว่าแต่ใส่เสียให้ พากันถอดให้กันโลด โอ้
น้องน้องพี่
อืม เนี่ยค่ะท่านผู้ชม พี่น้องถ้ามื้อแลงคันน้ำเชี่ยมาบ่บ่ฮอดค่ำบ่ค่ำอ่าบี้มีคลิปหนึ่งน้ำเชี่ยอยากพา เอฟ ซี วิเคราะห์ร่วมกัน อ่าสังเกตเบิ่ง อ่าทางเดินเลขที่น้ำเชี่ยสิวิเคราะห์ คันมื้อแลงบ่ค่ำน้ำเชี่ยสิ ลงเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันมันมันใช้สมาธิเรา มันมันต้องอยู่หม้องเงียบๆจังซี้เนาะเฒ่าคือจั่งอยู่เรือนแหมค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ
ว่าเลข อ่าน้ำเชี่ยสิพา เอฟ ซี วิเคราะห์เจ็ดกับแปดตอนนี้ เจ็ดกับแปดตัวประกบพร้อมค่ะ แล้วก็เลขล่างจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียก็มีตัว อ่า ประกบให้ เอฟ ซี แต่ว่าขอตัวที่ว่า ขอสองตัวที่ว่าแม่นๆมาประกบ เลขล่างของน้ำเชียแล้วเฒ่า
ครับ
ปีหนึ่งหลุดห้างวดแม่นบ่ที่เฮาไล่เบิ่ง
อ่าแม่น
ปีหนึ่งหลุดห้างวด ถ้าพี่น้องได้เลขวิ่งมาตัวเดียว เอ่อ บ่เกี่ยวกับหลัก น้ำเชียก็อยากประกบให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะ ถ้าได้มาสองตัวพี่น้องจะได้สิบคู่เลย แม่นบ่
แม่น
ค่ะ ถ้ามาชนของน้ำเชียมันสิเป็นเบิ้ลเนาะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ เอฟ ซี จะว่าเบิ้ลบ่มีดอกบ่ค่อยมาทุกงวด <laughs>
มาน่าดูครับผมช่วงนี้
ค่ะ เลขล่างน้ำเชียอ่า ปีหนึ่งหลุดห้างวด เนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เลขบนนี่น้ำเชียอยากวิเคราะห์กับ เอฟ ซี ค่ะ ถ้าบ่มาคำเนาะค่ะท่านผู้ชมเอามาเบิ่งอีกรอบเนาะ
ครับ
ค่ะ
เลขพี่ต้อยปะทะพี่ประกายครับผม
ค่ะ
หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด
ค่ะ
เด่นพี่ประกายเจ็ดกับแปดครับผมลงคลิปไปแล้วแล้วก็เด่นพี่ต้อยสองกับแปดครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ประกบคู่กันเป็นบนล่างเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับบนล่างเจ็ดสองเจ็ดแปดแปดสองแปดแปดครับผม
ค่ะ
ครับสี่หางนี่แหละครับผม
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
เผื่อมาเนาะ
ค่ะ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็อยากเห็นคือเก่าครับผม
เนาะโอ้เพิ่นพาเขาจักว่าจักงวดเนาะ
ครับเพิ่นเคยเขา โอ้เป็นสิบงวดได้มั้งครับผม
เนาะ
ครับ
ดังเลยเถาไปช่วงนั้นเนาะ
ครับ
ค่ะ พี่พี่ประกายว่างวดนี้อาจจะเข้าอยู่ที่น้ำเชียว่าซั่นเด้อเว้ากันค่ะท่านผู้ชม
เนี่ย สี่หางเน้นๆครับพี่น้อง
เอาค่ะท่านผู้ชมพ่อใหญ่ยืนค้ำแอวแล้ว
ครับ
พู้นน่ะ
หาแล้ว <laughs>
พู้นค่ะท่านผู้ชมพ่อใหญ่
ครับ
พู้นปานใดสิมา เดี๋ยวพอข่อยอัดคลิปแป๊บหนึ่ง <laughs> เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าดีค่ะ
สวัสดีครับ